รีวิวฉบับย่อออสตากากไปเทพใน 60 วินาที ตอนที่ 1 เป็นไงไปดู เริ่มแรกมาก็ส่องตู้ตัวละคร แต่ไม่มีเพชรส่องไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน จากนั้นก็มารับ gem กับ Stardust ที่ตัวเกมแจก ตอนนี้ตัวละ noob มาก ผมจึงสุ่มตู้เพื่อหาตัวดีๆ แต่สรุปได้แต่ ถัดจากนั้นก็ทำการมาลง story ตอนนี้ขอลงแบบ normal ไปก่อน ตัวละครยังกุ๊กกุ๊กอยู่ แล้วก็ลงแล้วลงอีกลงแล้วลงอีกแบบนี้วนไป ถัดจากนั้นก็กลับมาสุ่มตู้กันอีกครั้งหนึ่งและอีกเช่นเคย เกลือ เกลือแบบไม่ต้องสงสัย จากนั้นก็มีการใช้กาโร่เข้าทีมนิดนึง ก็ค่อนข้างที่จะฟาร์มดีในช่วงเริ่มต้นอยู่ บวกกับสามารถตบเข้าทีมอีกตัว และกระเป๋าผมก็เต็มผมจึงทำการกดอัปเกรดกระเป๋าก่อน ใช้ 150 gem แพง และผมก็กลับมาลง story mode อีกเช่นเคย หลังจากที่ลงเสร็จผมก็รู้สึกเบื่อนิดหน่อย ผมจึงทำการไปลงด่าน Infinity หลังจากที่ลงได้ 40 กว่า wave ผมก็บานแหกและเราก็ได้รับตัว EXP มา เอาไว้ใช้ในการอัพเลเวลให้กับตัวละคร รับรางวัลกันซะหน่อย และก็กลับไปลง story mode แบบยาวๆ นี่แค่คร่าวๆนะครับ ถ้าใครอยากดูคลิปเต็ม ผมจะทิ้ง playlist ตั้งแต่ EP 1 จนปัจจุบันไว้เลย